ศูนย์ฝึกลูกช้างทำไม้แห่งแรกและแห่งเดียวในโลก ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยลำปาง กับกิจกรรมช้างไทยแสนน่ารัก ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งเกวียน ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางค่ะทุกคนค่ะ และปัจจุบันเป็นศูนย์ดูแลช้างแก่และเจ็บป่วยและได้ก่อตั้งศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย พร้อมกับการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวได้อยู่ใกล้ชิดกับช้าง ด้วยกิจกรรมต่างๆ มีมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมห้องเรียนของน้องช้าง ดูช้างอาบน้ำ วันหนึ่งจะอาบถึง 2 ครั้ง กิจกรรมจิบชาชมช้าง และกิจกรรมนั่งช้าง เป็นอะไรที่แม่อังชอบมากๆ ได้ใกล้ชิดกับช้างตัวเป็นๆ ค่าบัตรตอนนี้คือ 100 บาทนะคะทุกคนค่ะ มีรถรับส่งให้ด้วยนะ หรือท่านใดจะขับรถเข้าไปเอง คันละ 50 บาทค่ะ มันเป็นความสุขความฟินอีกแบบนึงนะคะทุกคน มีโอกาสแวะมาดูน้องๆ กันนะ